ความขัดแย้งในตะวันออกกลางระอุ ดันราคา gold spot แตะ 2,673 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยบวก 2 เด้งได้เงินบาทอ่อนค่าหนุนอีกแรง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พุธที่ 2 ตุลาคมนะครับ GoldAround จะมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ช่องทางต่างๆนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุน GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด เรามาดูราคาทองคำไทยครับ เมื่อวานนี้บวกมาแรงแล้วนะครับ เช้านี้ก็ยังบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 40,950 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,850 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 41,450 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,113 บาท 36 สตางค์นะครับ คำนวณจากเงินบาทที่ 32.54 บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำไทยถือว่าขยับแรงแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เงินบาทก็ได้ขยับอ่อนค่าลงเล็กน้อยผนวกกับตัวราคา gold spot มีการเด้งแรงนะครับจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ ทางนี้ชายหนึ่งโกมองว่าราคาทองคำไทยรับอิทธิพลเชิงบวก 2 เด้งจากการอ่อนค่าของเงินบาทและก็ gold spot ปรับตัวขึ้นพร้อมๆกันนะครับทำให้ราคาทองคำไทยเด้งตัวมาแตะ 41,000 บาทได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ภาพรวมก็ยังดูดีนะครับ มีมุมมองในเชิงบวกต่อการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ การเข้าซื้อรอบใหม่ราคาจะสูงขึ้นตามแนวรับนะครับแถว 48,440 46,880 แล้วก็ 44,50 ถึง 350 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 41,000 ถึง 41,250 บาท ขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมา 28 ดอลลาร์นะครับ แต่จุดสูงสุด 2,673 ดอลลาร์ ก่อนจะอ่อนตัวลงไปปิดตลาดแถว 2,663 ดอลลาร์ แล้วก็เช้านี้ก็อ่อนตัวลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นจุดเข้าซื้อหรือเปล่านะครับ โดยราคา gold spot ปรับตัวขึ้นแรงแม้ว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นนะครับจากตำแหน่งงานเปิดรับสมัครเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ แต่ว่านักลงทุนได้เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากอิหร่านได้เปิดฉากยิงขีปนาวุธหลายสิบลูกถล่มอิสราเอลนะครับเพื่อตอบโต้ที่อิสราเอลสังหารประชาชนในฉนวนกาซารวมทั้งสังหารผู้นำกลุ่มฮามาสและก็ฮิชบอลเลาะห์ด้วยนะครับซึ่งนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันว่าจะตอบโต้อิหร่านที่ยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้นะครับแต่ก็อิหร่านก็ประกาศว่าอิสราเอลจะถูกถล่มอย่างย่อยยับนะครับหากทำการตอบโต้อิหร่านนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง TDC คงมองว่าราคา gold spot ปรับตัวสูงขึ้นแต่ระดับ 2,660 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งจากความไม่สงบในตะวันออกกลางนะครับหลังอิหร่านยิงขีปนาวุธจำนวนมากไปยังอิสราเอลนะครับเพื่อตอบโต้การสังหารประชาชนในฉนวนกาซาและก็ผู้นำกลุ่มฮิชบอลเลาะห์นะครับทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นกว่า 3% แล้วก็สินทรัพย์ที่เป็น safe haven อย่างทองคำและก็พันธบัตรรัฐบาลก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งด้าน YLG มองว่าราคา gold spot ปรับตัวขึ้นเคลื่อนไหวใกล้กรอบแนวต้านด้านบนนะครับแต่ก็ยังมีแรงเทขายทำไรสับเข้ามาแนะนำว่าให้รอจังหวะอ่อนตัวแล้วเข้าซื้อนะครับเพื่อเก็งกำไรสั้นนะครับหากราคาสามารถยืนเหนือ 2,643 ถึง 2,625 ดอลลาร์ได้ ปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน 2,673 ถึง 2,685 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ 2,625 ดอลลาร์ ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าแม้ว่าดอลลาร์แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะคงดีดตัวต่อเนื่อง แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำนะครับแต่ความวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังจากที่อิหร่านเปิดฉากยิงขีปนาวุธถล่มอิสราเอลทำให้ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทางนี้ ARR ให้แนวรับที่ 2,650 2,640 แล้วก็ 2,630 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,670 2,680 แล้วก็ 2,685 ดอลลาร์ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศจะได้แรงหนุนจากเงินบาทอ่อนค่านะครับนักลงทุนพิจารณาทยอยขายทองไปที่ระดับราคา 4,800 ถึง 4,900 บาทนะครับปิดท้ายที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับแต่อาจจะไม่มากนักนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะครับทำให้ราคาทองคำยังมีโอกาสเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบระหว่าง 2,640 ถึง 2,685 ดอลลาร์ได้นะครับซึ่งนักลงทุนสามารถซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านดังกล่าวได้นะครับโดยเข้าซื้อบริเวณ 2,640 ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,630 ดอลลาร์หรือว่าเปิดสถานะขายบริเวณ 2,685 ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,690 ดอลลาร์ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้นะครับนอกจากจะดูความคืบหน้าในตะวันออกกลางแล้วคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วไปเดือนกันยายนของ ADP ด้วยนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 124,000 ตำแหน่งจากที่เพิ่มขึ้น 99,000 ตำแหน่งในเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกอาลาอยู่มาฝากกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทาง อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูกันว่าสงครามจะดันราคาทองคำไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ